เผยพิรุธภาษากายนิ่มวิเคราะห์น้องต่อยังมีชีวิตอยู่ จากกรณีที่นิ่มแม่น้องต่อยอมรับสารภาพว่าโยนน้องต่อทิ้งลงแม่น้ำท่าจีน ต่อมานายพิเชษยังได้เปิดเผยผ่านรายการโหนกระแสว่าระหว่างที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังดำน้ำ ค้นหาร่างเด็ก8 เดือนแม่ของเด็กและพ่อนั่งหัวเราะอีกทั้งยังถามทีมด้วยว่าพี่มาดำทำอะไรกันก่อนจะเดินกลับบ้านไปนอนขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังเครียดกับการค้นหาร่างเด็กอยู่พร้อมยืนยันด้วยว่าสาเหตุที่ล้มเลิกภารกิจค้นหาในคืนแรกเพราะเหตุนี้เราจะมาหากันทำไมพ่อแม่เขายังหัวเราะกันอยู่เลย พร้อมกันนี้ในช่วงตอนหนึ่งคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรในรายการได้พูดออกมาว่าวันแรกก็งงอยู่ตนมีโอกาสคุยกับตัวแม่บอกว่าจะให้เงินจำนวนหนึ่งถ้าแม่ให้เด็กคนอื่นไปให้เอาเด็กกลับมาถ้าเลี้ยงไม่ไหวตนเข้าใจเราอาจยากจนไม่มีงานไม่เป็นไรเดี๋ยวตนจะช่วยจะให้เงินก้อนหนึ่งกับแม่ไปก่อนเชื่อว่าจะเลี้ยงน้องได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งเลยแต่ถ้าขาดตกบกพร่องตนจะช่วยให้อีก แกก็นิ่งคิดไปสักพักบอกว่าไม่รู้อยู่ไหนแล้วแกไปบอกทีมงานผมที่ชื่อคุณหนุ่มเหมือนกันบอกว่าพี่หนุ่มกรรชัยจะให้เงินเขาจริงใช่ไหมทีมงานเลยบอกว่าจริงแล้วก็มาคุยว่ายังไงคุยกันอีกทีรู้อีกทีเหมือนเขาคิดอีกและบอกว่าไม่รู้อยู่ที่ไหนจริงๆเขาตอบคำนี้มาตอนหลังก็สงสัยเขาบอกว่าเด็กไม่รอดแล้วเขาเอาเด็กไปทิ้งยิ่งสับสนไปใหญ่ ก่อนที่อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนจะพูดขึ้นมาว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเชื่อเถอะ นอกจากนี้ยังได้วิเคราะห์อีกว่าผมยืนยันว่าเด็กไม่น่าเสียชีวิตดูไทม์ไลน์ทั้งหมดน่าจะมีอะไรมากกว่านี้คดีทุกคดีต้องดูไทม์ไลน์ว่าอะไรยังไง ถึงจะชี้เป้าได้ถูกแต่ตอนนี้เรามานั่งวิเคราะห์ตามคำพูดของเขาไปดูผลแต่ผลไม่เจอไงต้องดูที่ต้นก่อนมายังไงตอนมากินหมูกระทะพาเด็กมาด้วยไหมจะมีอาการอะไรไหมทุกส่วนเป็นส่วนประกอบถ้าทำความจริงให้ปรากฏความยุติธรรมเกิดกล้องวงจรปิดไม่ได้เสียตำรวจสับขาหลอกเปิดชัดๆไทม์ไลน์วันน้องต่อหาย การสืบสวนของตำรวจพบกล้องวงจรปิดบางตัวสามารถบันทึกรถที่เข้าออกหน้าบ้านของน้องต่อได้รวมถึงวันเกิดเหตุโดยในกล้องที่ตำรวจพบว่าไทม์ไลน์ของนายพุทธไม่ตรงกับคำให้การ ช่วงก่อน 7 โมงมีรถจักรยานยนต์สีน้ำเงินออกจากบ้านน้องต่อไปแต่มุมกล้องไม่เห็นว่าเป็นบุคคลใดขับเพราะกล้องเป็นมุมต่ำจากนั้นรถจักรยานยนต์คันนี้ก็หายไประยะหนึ่งและกลับมาช่วงเวลาประมาณ 7 นาฬิกา ทั้งนี้มีพยานหนึ่งคนเข้าให้ปากคำกับตำรวจว่าช่วงเวลา 6 โมงกว่าๆได้ขี่รถจักรยานยนต์สวนทางกับนิ่มโดยนิ่มขี่คนเดียวและเข้าใจว่านิ่มคงไปตลาดในวันเกิดเหตุและต่อมาช่วง 7 โมงกว่าๆนิ่มก็อ้างว่าน้องต่อหายไปและนั่งคลุมโปงร้องไห้ ส่วนผลการตรวจพิสูจน์หลักฐานในบ้านพักน้องต่อพบว่ามีคราบเลือดที่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงินโดยยังไม่มีข้อมูลยืนยันว่าเป็นเลือดของใคร ในเบื้องต้นคราบเลือดที่พบในบ้านน้องต่อหนึ่งที่หมอนน้องต่อปริมาณมากพอสมควรเลือดซึมลงถึงชั้นเนื้อหมอน 2. บริเวณผ้าห่มน้องต่อมีเลือดประปรายไม่มาก 3. จุดท่อน้ำทิ้งหน้าห้องน้ำใช้ล้างจาน ตรงกับพยานคนหนึ่งระบุว่าเวลาประมาณ ตี 5 กว่าๆของวันเกิดเหตุเห็นบุคคลหนึ่งหรือนิ่มมาล้างมือจุดนี้ 4. รถจักรยานยนต์สีน้ำเงิน หลักฐานคราบเลือดทั้งหมดหากตำรวจพิสูจน์หลักฐานไม่นำเครื่องลูมินอลไปตรวจสอบก็จะไม่พบคราบเลือด ด้านนายพุทธกล่าวว่าส่วนคราบเลือดที่ติดอยู่บนรถจักรยานยนต์ก็ไม่รู้จริงๆว่าเป็นเลือดของใครเพราะรถจักรยานยนต์ในบ้านมี2คันเป็นของตนเอง1คันและอีกคันเป็นของพี่ชาย เบื้องต้นตำรวจยังไม่ได้แจ้งว่าคันที่นำไปตรวจสอบเป็นคันไหนกันแน่ สุดอึ้งผลตรวจ DNA น้องต่อที่หายตัวไปยืนยันว่าลุงแจ้คือพ่อ จากกรณีการหายตัวไปของน้องต่อเด็กชายวัย8 เดือน จากบ้านพักจังหวัดนครปฐม ทำให้หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตและตั้งคำถามถึงการหายตัวไปในครั้งนี้ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเรียกสอบบุคคลใกล้ชิดทั้งหมดว่าเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้องต่อหรือไม่ซึ่งล่าสุด นิ่มแม่น้องต่อสารภาพแล้วว่าเป็นคน นำลูกทิ้งลงในแม่น้ำ ก่อนหน้านี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุถึงผลตรวจ DNA ของน้องต่อว่าผลตรวจ DNA ระหว่างน้องต่อกับลุงแจ้ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทพ่อตรงกันหมายความว่าทั้งคู่เป็นพ่อลูกกันไม่ใช่นายพุทธซึ่งจะนำตัวลุงแจ้เข้าเครื่องจับเท็จที่กองพิสูจน์หลักฐาน1พร้อมกับซักถามและสอบปากคำอย่างละเอียดตัดขาดกระจุยแฟนเก่านิ่มย้อนแฉอดีตคบซ้อนแล้วซ้อนอีกไม่เชื่อน้องต่อลูกของพุทธผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปพบกับนายกอล์ฟอายุ 29 ปีอดีตแฟนที่เคยคบกับนิ่มแม่ของน้องต่อวัย 8 เดือน นายกอล์ฟกล่าวว่ารู้จักกับนิ่มที่ย่านพระราม 2ก่อนหน้านี้ตนไปทำงานที่กทม. จึงได้เจอกันก่อนจะตกลงคบหากันเป็นแฟนโดยในช่วงระยะเวลา 2 เดือนก็ได้พานิ่มมาที่ขอนแก่นจนกระทั่งมีผู้ชายที่ชื่อพุทธโทรหานิ่มมาบอกว่าเป็นสามีซึ่งมารู้ทีหลังว่าเป็นสามีของนิ่มจึงส่งนิ่มกลับไปที่กทม.
ตลอดระยะเวลา2 เดือนที่คบหากับนิ่มนั้นไม่รู้ว่านิ่มมีสามีแล้วและไม่รู้ว่าพุทธคือสามีของนิ่มเพราะนิ่มบอกว่าเป็นพี่ชายซึ่งได้มารู้ความจริงช่วงที่นิ่ม มาอยู่ขอนแก่นผู้ชายชื่อพุทธโทรตามแต่นิ่มไม่รับสายตนจึงรับสายแทนพอรับสายพุทธก็บอกว่านี่พุทธนะเป็นสามีของนิ่มและบอกว่าได้แจ้งตำรวจจับตนด้วย กล่าวหาว่าตนเป็นคนขโมยเมียของพุทธมาจึงได้ส่งนิ่มกลับไปก่อนที่จะส่งนิ่มกลับไปนั้นก็ได้ถามแต่นิ่มก็นิ่งเฉยไม่พูดอะไรเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนไม่รู้สึกอะไรแล้วซึ่งตอนที่ส่งนิ่มกลับไปก็ไม่ได้จะอะไรอาวรณ์อะไรเพราะไม่ชอบยุ่งกับเมียของคนอื่นลูกเมียคนอื่นไม่ยุ่งอยู่แล้วและถ้ารู้ตั้งแต่แรกว่ามีสามีก็คงจะไม่คบกับนิ่มเป็นแฟน นายก๊อฟกล่าวต่อว่าที่ผ่านมาตนเคยเห็นนิ่มแอบคุยกับพุทธทุกวันซึ่งก็รู้แต่ไม่ได้พูดอะไรเคยถามแต่นิ่มก็ไม่พูดตนก็ไม่พูดอะไรเพราะไม่ชอบเซ้าซี้ใครในส่วนที่บอกว่านิ่มคบผู้ชายหลายคนเรื่องนี้ยืนยันว่าจริงส่วนตัวที่พบเจอมีครั้งหนึ่งเคยไปส่งนิ่มตอนที่พุทธมาตามตัวนิ่มกลับพอส่งกลับไปแล้วตนก็โทรหานิ่มกลัวว่าพุทธจะทำร้ายนิ่มก็ได้โทรหาและสอบถามว่าพุทธได้ทำอะไรหรือเปล่าแต่ปลายสายที่ได้ยินนิ่มอยู่กับผู้ชายอีกคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่พุทธ กลายเป็นว่าอยู่กับผู้ชายคนอื่นอีกหลังจากนั้นก็ตัดขาดการพูดคุยกับนิ่ม พร้อมทั้งหักซิมทิ้งขายโทรศัพท์ทิ้งและมีครอบครัวใหม่แล้วโดยนอกจากนี้ผู้สื่อข่าวได้ถามเกี่ยวกับเด็กคนหนึ่งว่าใช่ลูกของพุทธหรือไม่ซึ่งส่วนตัวในก๊อฟบอกว่าไม่น่าจะใช่ลูกของพุทธเพราะเขาโครงหน้าตาไม่เหมือนกันและไม่รู้ว่าเด็กคนนี้เป็นลูกใครเพราะนิ่มคบหลายคนซึ่งตนตัดขาดแล้วก็ตัดขาดไปจนกระทั่งตำรวจมาหาจึงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ชาวบ้านพูดแล้วเรื่องที่แอบสงสัยนิ่มหลังพบหลุมปริศนาใกล้บ้านน้องต่อ จากกรณีตำรวจมีข้อมูลทางโทรศัพท์ข้อมูลการโทรเข้าโทรออกยืนยันตรงกันนิ่มหายตัวไปเมื่อเวลาตี 3ถึงตี 5และคำบอกเล่าของพี่สะใภ้ว่านิ่มกลับมาที่บ้านประมาณตี 5:30ตอนนี้เหลือเพียงแค่กระบวนการเดียวคือค้นหาน้องต่อ จากการสอบสวนนิ่มเบื้องต้นให้กันว่าน้องต่อตื่นงอแงตอนตี 3เพราะมีไข้อุ้มให้น้องแต่ก็ร้องไม่หยุดจึงอุ้มเขย่าไปมาจนน้องต่อหล่นหัวกระแทกพื้นจากนั้นก็หลับไปแม่ก็เข้าใจว่าลูกหลับจนตี 5จะชงนมอีกรอบพบว่าลูกนอนเสียชีวิตไม่รู้จะทำยังไง กลัวความผิดกลัวติดคุกไม่มีคนดูแลพ่อตาบอดแม่พิการติดเตียงจึงเก็บความลับและไม่คิดว่าจะเป็นข่าวดังคนเยอะความคืบหน้าล่าสุดของการค้นหาร่างของเด็กชายวัย8 เดือนชาวบ้านพบหลุมปริศนาห่างจากบ้านเด็กประมาณ200 เมตรโดยเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างพิสูจน์ทราบจากการสอบถามนายธงชัย สมบูรณ์ประภาชัยอายุ66 ปีกรรมการหมู่บ้านคลองท่อที่เป็นคนมาพบหลุมดังกล่าวบอกว่า ช่วงเวลาประมาณ2 ทุ่มลูกสาวเห็นแสงสีขาว เดินเข้ามาบริเวณจุดนี้ จึงลองเดินเท้าเข้ามาตรวจสอบปรากฏว่า พบหลุมผิดสังเกตประมาณ3หลุม โดยเฉพาะหลุมใหญ่จุดนี้ที่ได้ขุดไปแล้ว ลักษณะเป็นหลุมขนาดเท่าตัวเด็ก ดินนูนๆขึ้น ซึ่งเบื้องต้นจากการขุดดูไม่พบร่องรอยของเด็กแต่ยอมรับว่าลักษณะของหลุมผิดสังเกตมาก ด้านล่างเป็นลักษณะดินแข็งมีรากไม้ และมีกลิ่นโชยเหม็นเน่า จนหมาที่เอามาด้วยต้องมาดม และนอนอยู่ตรงนี้ พร้อมยอมรับว่าชาวบ้านที่นี่พูดแอบสงสัยไม่มีใครเชื่อว่าแม่เด็กโยนร่างลงคลอง เพราะหากโยนร่างของเด็กลงในคลองจริง ร่างจะต้องลอยขึ้นมาแล้ว ประกอบกับในวันเกิดเหตุ ผักตบชวาหนาแน่น เต็มพื้นที่คลอง จึงยิ่งเป็นไปไม่ได้เพราะขนาดหมาที่ตกลงไปยังไม่จมน้ำเลย จึงเชื่อว่าแม่เด็กโกหก พิรุธแชทปริศนานิ่มแม่